เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการตั้งชื่อในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องบ้างก็ส่งเสริมเรื่องเงินทองบ้างก็ส่งเสริมเรื่องโชคลาภบ้างก็ส่งเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีหรือแม้กระทั่งบางตัวอักษรก็สามารถส่งผลร้ายให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นกันเมื่อสองคลิปที่แล้วผมก็ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับตัวอักษรเรียกทรัพย์และตัวอักษรที่ไม่ถูกโฉลกตามดวงวันเกิดของแต่ละวันไปแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาไปรู้จักกับตัวอักษรที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของเกียรติอำนาจให้กับชีวิตกันบ้างนะครับส่วนจะมีตัวไหนบ้างนั้นก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DiD Story Station สถานีนี้มีเรื่องเล่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับตอนใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเพราะต่อให้ชื่อดีแค่ไหนแต่ถ้าสุดท้ายเราปฏิบัติตัวไม่ดีดวงของชื่อก็อาจจะส่งผลไปไม่ถึงได้นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับว่าตัวอักษรตัวไหนที่จะช่วยนำเกียรติอำนาจให้กับคนที่เกิดวันไหนบ้าง ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้แก่จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอและยอผู้หญิง ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันจันทร์ได้แก่ดอชฎาตอพตักทอสันฐานทอผู้เฒ่าและนอเนน ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันอังคารได้แก่ดอเด็กตอเต่าทอทหารถอถุงและนอหนู ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันพุธได้แก่บอใบไม้ผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและมอม้า ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันพฤหัสได้แก่สอเสือสอสลาสอบฤษีหอหีบและฮอนกฮูก ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันศุกร์ได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังและงองู ตัวอักษรที่นำเกียรติอำนาจของคนที่เกิดวันเสาร์ได้แก่ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้เมื่อดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อตัวเองดูด้วยนะครับว่ามีตัวอักษรเหล่านั้นอยู่ในชื่อของตัวเองหรือเปล่าสำหรับใครที่มีตัวอักษรเหล่านี้อยู่ในชื่อก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับว่าตัวอักษรเหล่านั้นได้ช่วยส่งเสริมชีวิตให้กับท่านในด้านใดบ้างและถ้าหากว่าคลิปนี้ผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ